สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 27 พฤศจิกายน กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะคู่ที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันจันทร์นี้มีมาฝาก 4 EP เหมือนเดิม และทุก EP เป็นตัวเน้นเดี่ยวเน้นชุด โดยที่ตอนนี้ท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ EP 2 คิโรนากับแอตเลติกบิลบาว ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วยขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูลส่องพูดูแฮนดิแคป คิโรนากับแอตเลติกบิลบาว ศึกลาลิก้าแข่งขันกันต่อตี 3 เจ้าบ้านคิโรนาต่อปอปา-5 โดยชื่อชั้นทีมแล้วบอกเลยว่าแอตเลติกบิลบาวนั้นชื่อชั้นทีมดีกว่า คิโรนาแต่ฤดูกาลนี้คิโรนา ทำผลงานได้ ยอดเยี่ยมเกินคำบรรยายจริงๆ พวกเขาเกาะกลุ่มทีมนำ แวดล้อมไปด้วยบาร์เซโลนาเรอัลมาดริดแอตมาดริด แต่พวกเขาก็ยังยืนอยู่หัวหาดได้ไม่ธรรมดา ปัจจุบันมีอยู่ 34 คะแนน ในขณะที่บิลบาวก็เป็นทีมกลุ่มนำ มีอยู่ 24 คะแนน ผลงาน 5 เกมหลังสุดของคิโรนาปรากฏว่าเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมด กำไรไป 4 เกมขาดทุน 1 เกมจากการยิงไม่ขาด ส่วนแอตเลติกบิลบาวผลงาน 5 เกมหลังสุดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ผลงานดีแต่การลงทุนกำไรได้แค่เกมเดียวเจ้า 1 เกมที่เหลือขาดทุน ก็ต้องบอกนะครับว่าในแง่ของผลงานคิโรนาดูดีกว่า และการลงทุนยิ่งยอดเยี่ยม ส่วนบิลบาวผลงานดีแต่การลงทุนไม่โอเค การเจอกัน 5 ครั้งหลังสุดปรากฏว่าคิโรนาชนะ 3 ครั้ง บิลบาวชนะได้ 2 ครั้ง นี่คือข้อมูลพื้นฐาน ระหว่างคิโรนากับแอตเลติกบิลบาว ส่วนราคาพูและราคาแฮนดิแคปจากเจ้าทั้ง 5 ราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้ง 5 รายไว้เนื้อเชื่อใจ คิโรนาปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องเจ้าบ้าน ช่องเสมอปรับขึ้น 4 ลดลง 1 ช่องทีมเยือนปรับราคาเพิ่มขึ้นหมด 5 รายครบถ้วน เพราะนั้นพูนี้ นะตัวพูนี้อยู่กับคิโรนา ตัวแฮนดิแคปในราคาปอปา ของคิโรนา เจ้าก็ยังไว้ใจเจ้าบ้านบอลต่อปรับราคาลดลง 4 ราย นะจาก 5 รายนะลดลง 4 รายจาก 5 ราย เชื่อใจเจ้าบ้านบอลต่อ ในขณะที่บอลรองก็ปรับเพิ่มขึ้น 4 รายจาก 5 ราย นะไม่กลัวทีมเยือนบอลรอง เพราะนั้นจากข้อมูลพื้นฐานบวกกับราคาพูตามด้วยแฮนดิแคป จากเจ้าทั้ง 5 ราย วางใส่ต่อคิโลนา นะเป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด10ดาว เป็นทีเด็ดมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่2เป็นของถูกของดี ใน EP 2 ตัวที่2วันนี้ นะคิโลนานะครับคือทีเด็ดตัวเน้นสุดตัวที่2ใครยังไม่ได้ฟัง EP 1ยังไม่ได้ฟัง EP 3และ EP 4ก็รบกวนติดตามกันให้ครบถ้วน ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยสวัสดีครับ